ทั้งดิบทั้งสุกพี่น้องเอ้ย กินไปผสมลง <laughs> ผสมลงในท้อง มีคนแซงข่อยว่ากินก้อนตายก้อนนะจ๊ะ <laughs> บ่แม่นปะเตอปะเตมากินเด้อพี่น้องเด้อข่อยกินมาโดนแล้ว ถ้าข่อยตายข่อยตายก้อนหมู่ ถ้าข่อยดับแนวหมู่เจ้าก็บ่ต้องกินตาม สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในช่องเมียหรั่งพาแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ทิพย์กับพาทุกคนมาแซ่บกับเมนู ตำมาม่าจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้ ขมโคกอีกเช่นเก่าเช่นเดิม มาจ้าทุกคนมาแซ่บๆนำกันกับทิพย์จ้ะตำมาม่าใส่ปลาหมึกเด้อจ้ะ ปลาหมึก ผักขมจ้ะ คะน้าทะเลแบบดิบจ้ะ คะน้าทะเลลวกสุกจ้ะ พันนะจ๊ะ พันเส้นมาม่า ปลาหมึก คะน้าทะเลดิบจ้ะ พัน ทั้งดิบทั้งสุกพี่น้องเอ้ย กินไปผสมลง <laughs> ผสมลงในท้อง เออพี่น้อง มีคนแซงข่อยว่ากินก้อนตายก้อนนะจ๊ะ <laughs> บ่ต้องแซงข่อยดอกเด้อข่อยเป็นกูรูเก็บผักป่าเด้อพี่น้องเด้ออีกช่องหนึ่ง เปิ้นว่าเปเตอเปเตมากินอันผักป่าเด้อพี่น้อง ทิพย์กินมาโดนแล้วกินมาหลายปีแล้วนะจ๊ะเนาะ เป็นกูรูเป็น พาเก็บผักป่าวิธีการเบิ่งคู่แฝด วิธีการเบิ่งเห็ดแฝด คู่แฝดมันมีอันใดกินได้อันใดกินบ่ได้ บ่แม่นเปเตอเปเตมากินเด้อพี่น้องเด้อข้อยกินมาโดนแล้ว ถ้าข้อยตายข้อยตายโดนแล้ว ถ้าข้อยพลาดก็คือตาย พลาดคู่แฝดพิษ เฮ็ดคือกัน ก่อนข่อยเฮ็ดคลิปข่อยก็ศึกษาข้อมูลมาก่อน อันไหนกินได้อันไหนมีคู่แฝด อันไหนกินไม่ได้ มี ศึกษาข้อมูลมาหมดพี่น้อง แต่ข่อยก็เฮ็ดคลิปพร้อม สอนวิธีการเบิ่งคู่แฝด บ่แม่นไปเตอไปเตไม่พาพากินเนาะพี่น้องเนาะ ช่องนี้อาจจะเป็นช่องใหม่สำหรับทุกคน แต่เป็นช่องเก่าสำหรับอีกช่องหนึ่ง <laughs> ช่องหรั่งพาไป สองหมื่นกว่าผู้ผู้ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปอยากศึกษาข้อมูล อันใดชั่วทิพย์จังสิสิแชร์ข้อมูลที่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะ ช่องนี้พากิน พากินกับพากินอัน อันใดที่มันบ่มีพิษล่ะพี่น้อง ถ้าข้อยตายข้อยตายก่อนหมู่ ถ้าข้อยดับแนวหมู่เจ้าก็บ่ต้องกินตาม <laughs> แม่นบ่ <laughs> แซ่บ